คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกแปด สามคู่วันนี้ไปลุยกันเริ่มต้นที่ลีกตุรกีกาลาตาซารายเปิดบ้านเจอเฟเนบาเช่คิกออฟเที่ยงคืนหมายการเปิดมาให้กาลาเหนือกว่าที่ปอปอเจ้าบ้านกาลานำจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบสอง ชนะ สิบเก้า เสมอ สาม ยังไร้พ่ายเก็บได้ หกสิบ แต้มส่วนเฟเนบาเช่ตามมาเป็นรองจ่าฝูงแข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบแปด เสมอ สาม แพ้ หก มี ห้าสิบเจ็ด แต้มการเจอกันครั้งล่าสุดเฟเนบาเช่เปิดบ้านพ่ายกาลาไป หนึ่งต่อสาม ส่วนเกมล่าสุดที่เล่นกันในบ้านกาลาตาซารายเป็นเฟเนบาเช่ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ผลงานเกมล่าสุดของชาวบ้านกาลาเพิ่งเปิดบ้านเสมออาแซกอักมาในเวลาไป สองสอง ส่วนเกมลีกล่าสุดบุกไปชนะเคเคลิเซสปอร์ สองต่อหนึ่ง ส่วนเฟเนบาเช่เกมล่าสุดเล่นยูโรป้าบุกไปเสมออันเดเล สองสอง ส่วนเกมลีกล่าสุดเฝ้ารังชนะคาซิมปาซ่า สามต่อหนึ่ง ตัวหลักกาลาวันนี้วิกเตอร์โอซิมเฮนและอาเมดคูทูชูน่าจะลงเป็นตัวความหวังส่วนเฟเนบาเช่มีเฟร็ดโซฟิยานอัมราบัตและยูซุฟเอนนัสซูรีรวมไปถึงแอนเดอร์สันทาลิสกาเป็นตัวความหวังในวันนี้โป้งเดียวมองว่าถ้าดูจากฟอร์มภาพรวมในช่วง สิบ เกมทุกรายการเฟเนบาเช่เหนือกว่ากาลาเพราะชนะไป เจ็ด เสมอ สาม ไม่แพ้ใครส่วนกาลาตาซารายชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ตลอด สิบ นัดทุกรายการแต่กาลาเองต้องกลับมาโฟกัสเกมลีกเพราะว่าตกรอบบอลถ้วยยูโรป้าไปแล้วและผลงานในบ้านของพวกเขายังคงทำได้ดีไม่แพ้ใครตลอด แปด นัดทุกรายการโป้งเดียวคำนวณว่ากาลาจะเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะทุกคนคู่ต่อมาโรม่าเปิดบ้านเจอมอนซ่าคิกออฟตีสองสี่สิบห้าหมายการเปิดมาให้โรม่าเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า เจ้าบ้านโรม่าตอนนี้อยู่อันดับ เก้า แข่ง ยี่สิบห้า ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด มี สามสิบเจ็ด แต้มส่วนมอนซ่ารั้งอันดับบ๊วยมีอยู่ สิบสี่ แต้มจากการแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ไป สิบห้า เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันมอนซ่าเปิดบ้านเสมอโรม่าไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดของโรม่าเปิดบ้านชนะปอร์โต้ สามสอง ในยูโรป้าส่วนเกมลีกล่าสุดบุกไปชนะปาม่าได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนมอนซ่าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเลเช่ ศูนย์ศูนย์ ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกแพ้ลาซิโอถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งตัวหลักของโรม่าวันนี้ไม่มีอาเตมดอฟบิกที่เจ็บราคาว่าตัวหลักวันนี้เปเรกินี่เปาโลดิบาล่าและซามูรูดอฟส่วนมอนซ่าฝากความหวังไว้กับแดนนี่โมตาและซิแวงกองวูล่าโป้งเดียวมองว่าจะมองท่าไหนโรม่าก็เหนือกว่าชัดเจนผลงานในบ้านของโรม่าเก้านัดหลังสุดชนะไปถึง แปด เสมอแค่หนึ่งส่วนมอนซ่าเกมเยือน หก นัดหลังสุดแพ้รวดทุกเกมและโดนยิงไม่ต่ำกว่า สอง ลูกทุกนัดโป้งเดียวคำนวณว่าโรม่าจะเปิดบ้านชนะ สามศูนย์ นะทุกคนคู่สุดท้ายไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเชฟยูเปิดบ้านเจอลีดคิกออฟตีสามหมายการเปิดมาให้ลีดเหนือกว่าที่ครึ่งลูกปัจจุบันเชฟยูอยู่อันดับสองรองจ่าฝูงแข่ง สามสิบสาม ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ หก แพ้ไป ห้า มี เจ็ดสิบสอง แต้มส่วนลีดนำจ่าฝูงถึงแม้ว่าแต้มจะเท่ากับเชฟยู เจ็ดสิบสอง แต้มจากการแข่ง สามสิบสาม ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ไป สาม แต่ลูกได้เสียของลีดก็ยังคงดูดีกว่ายิงได้ถึง หกสิบแปด ลูกส่วนเชฟยูยิงได้ สี่สิบเจ็ด ลูกการเจอกันครั้งล่าสุดลีดเปิดบ้านชนะเชฟยูไป สองศูนย์ เมื่อต้นซีซั่นส่วนผลงานเกมล่าสุดของชาวบ้านเชฟยูเพิ่งบุกไปชนะลูตัน หนึ่งศูนย์ ส่วนเฝ้าหลังล่าสุดถล่มมิดเดิลสโบรไป ส มหนึ่ง ส่วนลีดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ สองหนึ่ง ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกถล่มวัตฟอร์ด สี่ศูนย์ ฟอร์มดีกันทั้งคู่ ตัวหลักเชฟยูวันนี้จะฝากความหวังไว้กับไทลิสแคมเบลและคาลัมโอฮาเล่ส่วนทางด้านลีดมีโยเอลปีโรเป็นหน้าเป้า ส่วนแนวรุกมีเบรนเรนอารอนสันเป็นตัวความหวังในวันนี้ โป้งเดียวมองว่าถึงแม้ว่าเชฟยูจะได้เล่นในบ้าน แต่ผลงานของพวกเขาในช่วงหลัง ก็มีความพ่ายแพ้และเสมอให้เห็นบ้าง ส่วนทางด้านลีดถ้าดูจากโมเมนตัมเกมเยือน เจ็ด นัดหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครเลย ชนะไป สี่ เสมอไป สาม แล้วยิ่งเกมบุกเกมรุกของลีดดูดีกว่าเชฟยู เชื่อว่าวันนี้น่าจะบุกไปชนะได้ สองหนึ่ง นะทุกคน แล้วท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้า